อาหารที่ลูกค้าสั่งมาละค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ ช่วยแนะนำหน่อยสิครับ
แนะนำเหรอคะ
ใช่ครับแนะนำครับได้ยินเป็นแน่แนวแล้วไง
อ๋อคือว่าฉันชื่อเมย์นะคะอายุ 25 ปีส่วนสูง 170 น้ำหนักขอไม่บอกนะคะฉันเขินน่ะ สถานะโสดค่ะ
เฮ้ย อะไรของคุณเนี่ย ผมหมายถึงให้แนะนำอาหารไม่ใช่แนะนำตัวคุณมึงคิดว่ากูอยากรู้จักตัวมึงเหรอโอ้
<laughs> อ๋อแนะนำอาหารเองหรอกเหรอคะ คืออันนี้เป็นหมูสเต็กกับสเต็กหมูนะคะเขาฉากเมื่อไหร่กินไม่เคยหมดสักฉากเลยค่ะ <laughs> วัตถุดิบก็สดใหม่มากเลยนะ
กินไม่ได้แล้วมาเสิร์ฟทำไมวะ
ลูกค้าคะลูกค้า ทางนี้ค่ะไม่ทราบว่าคุณลูกค้าขับรถมาด้วยหรือเปล่าคะ
ขับมาสิครับไม่ขับมาจะให้ผมเหาะมาหรือไงหรอ
แล้วลูกค้าขับรถอะไรมาเหรอคะ
เฟอร์รารี่ผมขับเฟอร์รารี่รุ่นอเวนทาดอร์มาครับ คุณนี่มันยังไงกันเนี่ยเมื่อกี้ก็แนะนำตัวเองให้ผมรู้จักผมไม่ได้อยากรู้จักเขาหน่อยแล้วตอนนี้ก็มาถามว่าผมขับรถอะไร ผมยอมรับนะคุณเนี่ยผมเอาจริงผมยอมรับว่าผมหล่อผมหน้าตาดีมากผมเฟี้ยวฟ้าวมากแต่ขอโทษทีนะผมมีลูกมีเมียแล้วผมเนี่ยรักลูกเมียมากตัดใจจากผมไปเถอะนะโอ้
<laughs> งั้นขอโทษด้วยนะคะฉันไปถามลูกค้าท่านอื่นก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิ ถามทำไมอ่ะ
อ๋อ คือมอไซค์ซาเล้งเก่าๆของใครก็ไม่รู้นะคะจอดอยู่ตรงฟุตบาทของหน้าร้านค้าของเรานะคะตอนนี้โดนตำรวจลากไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะฉันก็เลยจะมาถามว่าเป็นของลูกค้าในร้านหรือเปล่านะคะ
ฮะ โมไซค์ซาเล้งเก่าๆโดนตำรวจลากไปแล้ว โมไซค์ซาเล้งเก่าๆของผม ความดันจะขึ้นโอ้ย
ไปเบนไปไหนวะให้กูไปส่งเปล่า
เฮ้ยไม่ต้องไปเลย
โอ้
ไม่เป็นไร เฮ้ยซิงกูไปด้วย
งั้นมันก็ขึ้นมาเลย
ไปด้วย เฮ้ยซิงเฮ้ยโอ้พอดีกูลืมไปเลยว่ากูต้องมีธุระไปทำต่ออ่ะไม่ใช่กูต้องมีธุระไม่ใช่กูต้องไปทำธุระต่อไว้คราวหน้ากูค่อยให้โอกาสมึงไปส่งกูแล้วกันนะโอเค
ฮะอะไรของมึงวะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไม่ไปเนี่ย
กูต้องไปทำธุระต่อไงลืมไปโทษทีโทษทีนะ
เอาเฮ้ย เงินกูหายไปไหนวะ
เงินอะไร ไม่เห็นนะ
มึงไม่ต้องเลยมึงไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เลยนะ
เฮ้ย เงินอะไรมึงหมายถึงอะไรกูไม่รู้จริงๆไม่ได้เอาไป
ยังอีก
เปล่านะกูไม่ได้เอาไปจริงๆ
มึงไม่ยอมรับใช่ไหม มึงเอาเงิน10,000 บาทกูคืนมาเลยนะไม่งั้นกูโทรแจ้งความจริงด้วย
เออซิน กูยอมรับก็ได้ว่ากูเป็นคนเอาไปอ่ะ แต่มันมีแค่ 3,000 เองนะกระเป๋ามึงอ่ะไม่ใช่10,000 บาท
กูไม่สนถ้ามึงไม่ยอมคืนเงิน10,000 บาทอ่ะกูโทรแจ้งความแน่
เฮ้ยซินโอเคกูยอมคืนก็ได้ มึงอย่าโทรเลยนะอันนี้มันมีแค่ 3,000 จริงๆนะ 3,000 บาท
และอีก7,000อ่ะ
เดี๋ยวกูโอนให้ก็ได้กูโอนให้ อ่ะเรียบร้อยนะ
เออมึงจะไปไหนก็ไป
ไปไหนกูก็ไปกับมึง
ก็กูไม่ให้ไปไง
ไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนหน้าตาดีมักมีอุปสรรคเสมอ ว้ายอยากขี้เหร่จัง โอ้ทำไงให้ขี้เหร่ดีเนี่ย มียาทำให้กินขี้เหร่ไหมกูพูดอะไรวะยาให้กินขี้เหร่
เอาโจ๊ก วันนี้มึงไม่ไปขับวินเหรอวะ
ไม่อะ
เกิดอะไรขึ้นวะ
ก็วันก่อนอะดิกูจะเอาเงิน 3,000 ไปเข้าธนาคารแต่ระหว่างทางอะกูไปเจอไอ้เบนเข้ามันก็เลยขอให้กูไปส่งมันที่ตลาดก็เลยไปส่งมันก่อนก็ได้แล้วค่อยเอาเงินไปเข้าธนาคารแต่พอกูไปส่งมันที่ตลาดนะดูตัวเองดิเงิน 3,000 กูก็หายไปแล้ว
ฮะ นี่มึงอย่าบอกนะว่าไอ้เบนซ์มันเป็นคนเอาไปอะ
กูก็ว่าอย่างนั้นแหละเพราะวันก่อนนะกูรับลูกค้าแค่คนเดียวคนนั้นก็คือไอ้เบนซ์นอกจากนั้นก็ไม่มีใครแล้ว
มึงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูไปจัดการเอาคืนให้มึงเอง